ต้อนรับสู่เกม Dream League Soccer เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาจบกับ part ที่แล้วนะฮะ นี่ครับ จบเกมก็จะได้ตังค์อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ตังค์ตามอย่างนี้นะฮะ แล้วเมื่อกี้ โอ้โห บังคับมาให้ซื้อ defense เนี่ยมันก็จะเตือนมานะฮะว่าให้ซื้อตำแหน่งไหน ตำแหน่งไหนที่คุณคิดว่ามันไม่ดี เนี่ยมันก็จะเตือนมาให้ แล้วคุณก็ไปหาเลือกเอาเลย เลือกแล้วมันจะ ถ้ามันดังเตือนมาอยู่แปลว่ากองหลังคุณซื้อมาผิดตำแหน่ง คุณก็ซื้อจนกว่ามันจะถูกอ่ะ นี่ครับ เราก็จะมาสอนการอัปเกรดนักเตะนะฮะ เข้ามาใน Player Development นะฮะ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวพูดอีกที Player Development มันจะมี All Round No no ไออันข้างบนเนี่ยที่ใต้ๆมันสีแดงๆเนี่ย ให้เข้ามาตรงนี้นะฮะ แล้วเลือกนักเตะคุณที่คุณอยากจะอัปเกรด แล้วมาดูนะฮะ ผมจะอัปเกรดราฟินญานะฮะ All Round เนี่ยคือจะอัพทุกอย่าง มันจะอัพให้อัตโนมัติ Shooting Shooting คืออะไร Shooting คือการยิงครับ Defense Defense เนี่ยคือการป้องกัน Devolution Ball Skill เนี่ยคือความสามารถ Devolution อันนี้ไม่รู้ Goalkeeping เนี่ยอันเนี้ยให้อัพแต่ผู้รักษาประตูนะฮะ อัพกับคนอื่นก็ได้ครับ แต่ระดับจะไม่เพิ่มนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมเลือกอัพฟิตเนสครับ speed เนี่ยดู speed 72 ก็จะวิ่งช้าหน่อย อัพฟิตเนส นี่ จะเพิ่มจาก 72 เป็น 73 นะฮะ อันนี้ overall นี่คือความสามารถของเขา ก็เพิ่มเป็น 78 โอเค ส่วนไอ้พวกข้างล่างเนี่ย ถามว่าอัพได้ไหม อัพได้ครับ 30 บาท ถูกกว่าข้างบน ข้างบนเนี่ย 50 บาทนะฮะ แต่ข้างล่างเนี่ย มันกระจอกครับ มันจะอัพใครก็ไม่รู้ แล้วแต่มันจะอัพให้ ซึ่งสู้อัพข้างบนไม่ได้ อัพเฉพาะเจาะจงเลยดีกว่า โอเคฮะ ไอ้ข้างล่างเนี่ยจะอัพให้คนที่มันกระจอกกระจอกฮะ กระจอกง่อยๆที่อยู่ในทีมของคุณอะใครไม่เก่งมันก็อัพให้ตัวนั้นแหละ โอเคครับ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะ เราก็พบกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ